ถ้ามีคราบน้ำมันในถังน้ำนะสันนิษฐานว่า evaporator รั่วนะ เพลทแตกนะ ห้ามอัดไนโตรเจน ห้ามอัดไนโตรเจนอ่ะห้ามอัดไนโตรเจน เพราะว่าไนโตรเจน อัดเข้าไปในระบบน้ำยาจริงนะ แต่ว่าน้ำรั่วเข้ามาใน evap น้ำรั่วเข้ามาใน evap น้ำรั่วเข้ามาในเพจ ทีนี้แรงดันก็จะดันน้ำในระบบน้ำยานะ เข้าไปทุกที่เลย เข้าไปในแผงคอยล์ร้อนนะ เข้าไปตรงไอ้ dryer นะหมุนต้องมา เข้าไปใน expansion valve แย่สุดคือเข้าไปในคอม น้ำจะเข้าไปในคอมได้ด้วยไนโตรเจนที่เราอัดเข้าไปนะครับ มันก็จะอัดเข้าไป มันก็จะดันน้ำที่ใน evap เนี่ย ปกติอะน้ำมันเข้าไปแค่ใน evap แต่ช่างอัดไนโตรเข้าไปด้าน suction นะครับ อัดเข้าไปเห็นมันจื้อเนี่ยดันเนี่ยนะดันเนี่ย น้ำมันกระจายเข้าไปเลยครับ ท่อ low ท่อ high เข้าไปถึงคอม ทีนี้อ๋อ